ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
นี่ นายทิง ทำไมถึงมาสาย
ชื่ออะไรนะ
ไอ้ทิง สมเสร็จ ทำไมถึงมาสาย ลุกขึ้น เรานี่นะแต่งหน้าแต่งตามาโรงเรียน เต้นให้ครูดูหน่อยปึ้มประปั๊บปึ้มประปั๊บปึ้มประปั๊บปึ้มปั๊บปั๊บปึ้มประปั๊บปึ้มระดับปึ้ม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 ประปั๊บปึ้มปั๊บปั๊บปึ้มประปั๊บไม่มาเนาะปึ้มประปั๊บครูเป็นไร นั่งลง
เออพอแล้วนะ
เอาเรามีอะไรจะพูดก็พูดออกมา
ฟึฟึฟึ
นกหวีดนกหวีดเดี๋ยวแปลให้
นักเรียน
โห
แถวเออ
อะไรอะฟังไม่รู้เรื่อง
แถวเออ
ดูรูปปากเป็นอะไรเดี๋ยวดูรูปปากสิ ปากมันเป็นอะไรพูดชัด
ปฐมพงษ์ยืน
เฮ้ย
รองเท้ารองเท้า ระเบียบคือสีดำถอดออกมาถอดออกมาถอดมาเดี๋ยวนี้ กางเกงสั้นลุกถอด
มานี่ออกมายืนข้างนอก
ออกมา
ทำผิดระเบียบแบบเนี้ยจะต้องโดนทำโทษ
เทอมนี้ได้เกรดเท่าไหร่วิชาครูเขาเนี่ย
มันยังไม่พอ
อยากได้4ไหม
ตาม
เดี๋ยว มีอะไรคุยกันตรงนี้
เราเนี่ย
ไป
นี่มันเป็นโอกาสของคุณครูอย่ามาตัดบทของคุณครูสิ อยู่เป็นครูมาร์ทเขา เจ๊บ่นอะไร
พิมพ์ชนกยืน นั่งนั่งนั่ง ใช้รองพื้นอะไรเนี่ยเบอร์ไหน เปล่ามันเนียนดิ เบอร์อะไร
เบอร์01ค่ะ
ดีไหมซื้อไหน
ก็มี2 กระปุกที่บ้าน
2 กระปุก นี่เอาจริงนะฉันอยาก
โอ้
รองพื้นนี่เบอร์อะไร
01ไง
01หรอแล้วมันเหนอะป่ะมันไม่เหนอะใช่ป่ะ
ไม่เหนอะมันซึมซาบเลย
สมมติว่าครูแต่งมาตอน8 โมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงเย็นเนี่ยมันอยู่ไหม
มันอยู่มันจะสังขยานิดหน่อย
หรอแต่มันซับของวันของอะไร
มีอะไรก็บอกครูถ้าเกรดมันไม่ถึงก็บอกได้
โอ้ยเอาเสื้อออกเลย
อันนี้ไปทำอะไรกันมาเนี่ย ทำอะไรกันมา
ไปบอกเขาว่าให้มันแต่งตัวเนี่ยเห็นไหมถ้าแต่งตัวให้มันถูกกฎถูกอะไรหน่อยเนี่ยไปหาเสื้อหาอะไรให้เขา
ทำไมกลับมาเป็นเงี้ย
แล้วระหว่างนี้ไปเธอทำอะไรกับลูกศิษย์หรือเปล่า
ไม่
อบรมนิดหน่อย
รองพื้นนี่เบอร์อะไร
01ไง
01หรอแล้วมันเหนอะปะมันไม่เหนอะใช่ปะ
ก็ดีแหละเพราะโรงเรียนเนี้ยมีแต่คนดีๆทั้งนั้น
เอาถามใบเฟิร์นถึงร้านนี้หน่อยทำไมแบบไอเดียอะไรเนี่ยทำไมถึงแต่งเป็นห้องเรียน
ใช่ถึงเป็นห้องเรียนห้องอะไร
แต่เป็นห้องเรียนเพราะว่าเหมือนสมัยเราเรียนมันเป็นสมัยที่มีความสุขแล้วเวลาเรากินขนมอร่อยๆแล้วเราแย่งกับเพื่อนกินมันสนุกนึกออกปะเลยว่าถ้าเกิดจะเปิดร้านก็เป็นอะไรที่แบบรวบรวมความทรงจำดีๆมาอยู่ด้วยกันเพื่อนมานั่งเม้าท์มอยกันอย่างเงี้ยน่าจะดีก็เลยเป็นโรงเรียน
แล้วการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยเรามีส่วนร่วมไหมเนี่ยมีแบบโพสต์อิทมีหนังสือมีชอล์ก
ทำเองหมดเลยเป็นคนไปเดินซื้อหนังสือเรียนเนี่ยอย่างเงี้ยหนังสือเคมีหนังสือคนไปเดินหาซื้อเก่าๆ
วินเทจวินเทจ
จริงปะเนี่ย
มาเอง นี่กับเพื่อนเนี่ย 2-3 คนช่วยกันเจาะสว่านเย็บเองหมดเลยแปะของ
เออเจ๋งนะ
อุทัยทิพย์ตรงนั้นน่ะของเพื่อนๆนะนั่นน่ะสมัยเรียนนะผักข้างในแดงๆเคยทานปะล่ะ
<laughs> เออ นึกออก
กระเป๋าจาขอบกระเป๋าจาขอบต้องมี
เออมันต้องมี มันอย่างไง
เปิดมานานยัง
เปิดมาปีกว่าแล้ว
เป็นไงผลกำไร
ดีสิ
ดีเยี่ยมมีกี่สาขาทั้งหมด
มี 2 สาขาแล้วมีที่เวนิเดียลิสวัชรพลกับที่เอสพนาดรัชดา
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ที่เวนิเดียลิส
เป็นเวิร์กย่าน
วัชรพล
สวยงาม
นี่ใครอยู่แถวนี้หาร้านนมกินเนี่ยมานี่ได้
ต้องมาร้านเรา
จริงๆทอยก็เป็นคนชอบกินของหวานนะ
ชอบมากครับ
ปกติพาใครไปกินของหวาน
แม่
เฮ้ย
มีใครอีก
พ่อ น้อง
น้อง
รักน้องมากรักแม่มากรักพ่อมาก
โอ้
รักครอบครัวครับ
เฮ้ย นี่คุณเก่งอ่ะ
แล้ว เรามีผู้หญิงในดวงใจ
มีใครที่แบบว่าอยากจะพามากินไหม
ชอบพี่เฟิร์นเป็นไอดอลทางด้านการแสดง
เออ
มีเมนูอะไรแนะนำเขาหน่อยเราอะ
นี่ปังภูเขาไฟชายล้วน ใช่น่าสนใจไหม
อืม
ทำไมต้องชายล้วนอ่ะ
ตื่นเต้น
ทำไมต้องชายล้วนอ่ะ
ทำไมต้องชายล้วนเออ
เพราะว่าเราดูจากสีมันเข้ม
อ๋อ
เป็นแบบโกโก้เข้มข้นโรยเข้าไปโรยเข้าไปโรยเข้าไปแล้วก็มีนมข้นหวานอย่าง
ให้มันดูเป็นผู้ชายเตะ
อ๋
อ๋อ
บอลแบบ
อ
ก็เลยเป็นชายล้วน
รุ่นพี่เตะบอลที่สนามแล้วก็เสิร์ฟอันนี้มา
แล้วมีเมนูไหนหญิงล้วนปะ
มี
อะไร
ปังเย็นหญิงล้วน
เป็นยังไง
สีชมพูเหรอ
ไป เฮ้ยทำไมฉลาดเฮ้ยดูมีความรู้อะเป็นไปได้ มีสีเขียวด้วยให้ทายว่าชื่อเมนูอะไร
ขอไปนึงนะ ชาเขียว
ไม่บอกใบ้ก่อนเป็น
มังสวิรัติ
มี1 วันใน5 วันที่โรงเรียน
วันพุธ
ออร์แกนิก
วันพุธ
เกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนเร็วๆเกี่ยวกับโรงเรียน
ลูกเสือ
เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิง
เนนารีเนนารีเนนารี
มันมากไป
มันเรียนไปมั้งมันเรียนไปมั้ง
เนนารีแล้วไงต่อ นี่ชื่อเมนูเนนารีเหรอ
แค่นี้ แค่นั้นแหละ
เอางี้ผมว่าเราไปดูของจริงไหมพี่ว่ามีอะไรกินบ้าง
ปิดลอยแล้วปิดลอยแล้วไป
ปิดที่นางตลอดเลยอะ
อ่ะรถมือแม่งง
รถมือแม่งงวันนี้แม่ไม่งงแต่ฉันก็ไม่งงเพราะฉันมั่นใจมากเพราะวันนี้เราจะทำความหวานความสดชื่นเข้ากับบรรยากาศ
ชื่อเมนู
บิงซูหนูไม่รู้ว่ามีแฟน ก็คือกินกินกันไปปุ๊บ จากเป็นเพื่อนอุ๊ยอุ๊ยอร่อยเป็นแฟนกันเลย
มันบิงซูสำหรับคู่รัก
สำหรับคู่รัก
ยังไงมีอะไรบ้างส่วนประกอบ
ส่วนประกอบวันนี้เราคัดเลือกมาจากความเป็นแขกรับเชิญของเราคือมีความ เปรี้ยวของสตรอเบอรี่แทน
ของใบเฟิร์น
ของใบเฟิร์น
ว่าทอยหน้าเหมือนมะม่วงเหรอ
ไม่ใช่ไอ้บ้าไม่ใช่หน้ายาวแบบนั้นแต่ว่าทอยมีความหน้าหวานเหมือนมะม่วง
ลองชิมดิหวานเหมือนหน้าทอยไหมหวานเหมือนทอยไหม
เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ
แล้วมาชิมสตรอเบอรี่จะเปรี้ยวนำเหมือนแบบใบเฟิร์นไหม
หวานอร่อย ทำไมมันสับสนแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทุกอย่างจะถูกเชื่อมประสานกันด้วย นี่จ้าเรามีนมตามะลิที่จะเชื่อมทุกอย่างเข้าหากัน
เอ้
และแบบหลอดแบบใหม่นางเก๋
ย
เปิดง่ายจะบีบก็บีบ
โอ้โหไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องอะไรแล้ว
ไม่ต้องถ้าเราอยากจะเก็บมีจ้าไม่เลอะด้วย อ่ะเริ่มเลยอันดับแรกเราก็ต้องวานให้พี่เขานั้นปั่นน้ำแข็งใส่ให้เราหน่อยเฮ้ย
เราทำให้ดีกว่า อย่าไปรบกวนฝีมือพวกเรา
เก๋ จากนั้นเราก็บีบนมข้นหวานตามะลิใส่ลงไปเพื่อเพิ่มอรรถรส
อ่ะ น้ำแข็งจะละลายแล้ว
พอแล้วกะเอา อ่ะ
ให้เราตีไหมหรือว่ายังไง
ตี ใช่จากนั้นก็ มาตีสิ แล้วมันก็เสร็จแล้วเพราะว่าเราบีบนมข้นหวานตามมะลิแบบว่าฟินมากลงไปในบิงซู
คิดว่ารสชาติเป็นไงหวานหอม
ดีมากหวานหอมละมุนละไม
ใหม่และสดปะ
ใหม่และสด
ทุกๆหยด
รสดีเสมอปะไปกินกันจ้าบิงซูหนูไม่รู้ว่ามีแฟนจ้า
อันนี้คือชายล้วนถูกไหม
อุ้ย
ใช่
นี่หญิงล้วน
ใช่
ส่วนเนี่ย
น้องมาดีน้องน่ารัก
อันนี้ต้องจุดอะไรปะ
ไม่ต้องจดไม่ต้องจดอันนี้คือมาเป็นเสาหลักเสาเอกของพวกเราทั้งหมด
เดี๋ยวให้เจ้าของร้านชิมก่อนเลยผ่านไหมจะบรรจุเข้าร้านเราได้ไหม
เสาธงโรงเรียนอันนี้
อันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิอันนี้ก่อนบิงซูหนูไม่รู้ว่ามีแฟน
ต้องดูดน้ำด้วย
หลอดไม่อยากใช้เลยแพ้หลอด
เนตรนารีเนตรนารี
น้องทอยมาป้อนไหนชิมซิอร่อยไหมควรจะบรรจุเข้าร้านไหม
เราอะอยู่เป็นสุขภาพเราเลยดีไง
เป็นไงทอย
สดชื่นอร่อยมากผลไม้
เห็นไหม
ชิมน้ำหน่อยชิมน้ำหน่อย
เดี๋ยวพี่ป้อนเองมา
เออ
ดี
เออพี่ว่าดี
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะไหนพี่ดูสิ
ไม่เยอะไปเยอะไป
เอาเหรอ
นี่ไงช้อนตกเลย
เอาจริงสู้ได้นะบรรจุป่ะ
มันจุได้เลย
ขายสูตรเอาป่ะ
อันนี้ควรเลย
เอามาเลยเอามาเลย
ได้จริงป่ะ
ดี
ไอ้
อันนี้มันสดชื่นผลไม้ไง
เป็นมะม่วงเปรี้ยวต่างๆมีน้ำปลาหวานไหมล่ะ
คุณแม่กวนมะม่วงให้หนูหน่อย
แต่มันเข้ากันดีนะเข้ากันดี
ใช่ความนมดี
ไม่กินชายล้วนกันเลย
อันนี้ดีมากนะอันนี้ขายดีที่อันดับหนึ่ง
มากูมีของกู
ดีไหมดีไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
วันนี้รบกวนเวลาใบเฟิร์นมาเยอะแล้ว
เพิ่งรู้เหรอ
รู้สึกรายการ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้แบบมาบ้านแล้วก็มาร้าน
ใช่เพราะปกตินะก็จะอยู่กันแต่ ที่ความถ่ายกองถ่าย
ใช่เหมือนได้รู้
ความถ่าย
คือไม่งั้นก็ไม่ได้รู้มุมหวานๆของใบเฟิร์นเลยนะแบบเล่นเปียโนอะไรเงี้ยไม่มีวันรู้
ความถ่าย ใช่ ผมต้องขอบคุณพี่มาร์ทกับพี่เฟิร์นมากที่เป็นแขกรับเชิญเราในวันนี้
เฮ้ย เรื่องเปลี่ยนเลย
ใช่ไหมพี่บอก
ไม่ติดเลยมาได้อีก
ก็คราวหน้ามาอีกผมชอบเวลาคุยกับพี่
ทอยกินไหมเดี๋ยวป้อน เอาปะทอยกิน
ก็คือสั่งให้หุบปากนั่นแหละ
เดี๋ยวป้อนเอา ทอยอะทอยเป็นไงบ้างใบเฟิร์นวันนี้
ดีครับดีได้รู้อีกมุมหนึ่งว่าแบบเป็นผู้หญิงแบบเล่นเปียโนอะไรอย่างงี้
เอาจริงแล้วเราสนิทกับเขาเหรอมาบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
มาทำไมเฮ้ย
ก็อยากให้มาไง
โปรโมทอะไร ก็มาได้ไงก็ถูกต้องควร
อ๋อใช่
ความกระหล่ำโต๊ะอ่ะ
มา มันดีอยู่แล้วขอโทษ
ไม่ปกติมันต้องเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเรามามันโอเค
เฮ้ยสนิทกันพี่ไม่ค่อยมาถ่ายพี่รู้อะไรอ่ะ
ไม่ สนิทกว่าเปล่าไม่สนิทกว่าสนิทกว่า
ก็ มันก็เพิ่งรู้จักอะมาร์ทมันก็ต้องมีช่องว่างเปล่า
ไม่เพิ่งรู้จักทอย
มาร์ทนั่นแหละ
อ่ะให้ฝากร้านแล้ว ร้านมีสาขาอะไรบ้างย้ำอีกรอบที่เนี่ยก่อน
ที่นี่คือเวนิเตียดิวัชรพลนะคะเป็นสาขาแรกชื่อร้านว่านมประจำชั้นนะคะแล้วก็มีที่เอสพนาดรัชดาด้วยใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นค่ะอย่าลืมนะคะมีสังขยานี่คือปังอะไร
ปังเย็น
เนต
เน่นาลี
ปังเนตรนารีปังหญิงล้วนปังชายล้วน
นาลี และเมนูใหม่บิงซูหนูไม่รู้ว่ามีแฟน
ไอ
ฝากผลงานละครก่อน
ตีแรงจังเขาไม่ได้เล่นด้วยของเรา
ไม่มีหมดเลย ฝากผลงานละครหน่อยทั้ง 3 คน
เป็นไง สองคนนี้มีละครอะไรร่วมกันนะ
หลงไฟ
มีพี่มาด้วยไงมีหลงไฟครับ
พี่มาร์ทเขาเล่นเรื่องเราด้วยเป็นแขกรับเชิญ
เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
นะคะยังไงก็ฝากด้วยหลงไฟสนุกมากๆค่ะ
เอาจริงนะคิวต่อไปจะไม่เห็นหน้าเราแล้วไม่อยากเสียใจ
รู้ป่ะเดี๋ยวเขาจะไปทะเลกันนะ
มารู้ไหมว่า
ไปทะเลทำไม
เฮ้ย
เห็นมามันเล่นจริงปะวะ
เอ้าไม่พี่กรุ๊ปแยกที่เราคุยกันเรายังไม่ได้บอก
กลุ่มแยกอะไรมีด้วยเหรอ
ไม่มีมีกรุ๊ปรวม
ระหว่างนี้นะคะก่อนที่เขาจะตีกันจริงๆนะคะดิฉันขอปิดรายการนะครับแล้วพบกันใหม่นะคะรายการปลวกขึ้นบ้านนะคะทุกวันเสาร์บ่าย 3 โมงนะคะทาง GMM25 ค่ะวันนี้ไปกูดแล้วก็ก่อนไปมีหมอนให้ด้วยจ้าเพราะว่ามีมารยา
มา
ท ให้น้องทอยเอาไว้เพราะน้องทอย
เฮ้ย
ของเรา
เอ้ยบ้านฉัน บ้านฉัน
บ้านฉันเราให้น้องตามเพราะน้องดี
ไม่แล้วกรุ๊ปนี่ยังไงเนี่ย
อ่ะไปค่ะแล้วพบกันใหม่ปลวกขึ้นบ้าน และนี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะอเล็กธีรเดชค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอางี้เราเป็นสองคนแรกที่มาบ้านเลยเหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
แม่เรา
หมายถึงว่าถ้าเป็น
ก็ตื่นเต้นอะ
รายการออกมาบางอย่าง
ยังไม่เคยคือเป็นกลุ่มแรก
หรอ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาประทับใจเช่น
ประทับใจ
ประทับใจเช่นนั่งให้โซฟาแตก อะไรวะตรงนี้ก็คือลองหวดวงสวิงได้ด้วยเหรอ
test reflex เข่า
มันมือ
ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ